นายเอก คนที่เคยตามทำร้ายคุณ ตายแล้วครับ มีคนพบศพที่บ้านพักของเขาครับ แต่ยังไงเนี่ย คุณก็ต้องระวังตัวอยู่ดีนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามีใครอยู่เบื้องหลังนายเอกอีกหรือเปล่า
แล้ว คุณจะทำยังไงต่อคะ
ผมว่าจะกลับภูเก็ตครับไปช่วยงานอาเจก
ให้ฉันกลับไปด้วยนะคะ ฉันอยากกลับไปที่นั่น
เพลา อย่าเลยครับ ตอนนี้ที่บ้านกำลังวุ่นวายเลย คุณซกไล่อาเจกออกจากงาน ไหนจะเรายังหาคนบงการฆ่าคงไม่เจออีก แล้วคุณเอง ตอนนี้ก็ ไม่ใช่คุณสายน้ำผึ้งแล้วนะครับคุณไม่ควรจะกลับไปเสี่ยงอะไรอีกแล้ว
แต่คนอื่นยังไม่รู้นี่คะ ว่าฉันไม่ใช่สายน้ำผึ้ง
คุณหมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความว่าถึงฉันจะจำทุกอย่างได้ แต่ที่ภูเก็ต ฉันเป็นสายน้ำผึ้งมีสิทธิ์ขาดในการบริหารเตียวรังนกถ้าคุณมีฉันอยู่ คุณซกก็ทำอะไรคุณอายศไม่ได้
มันอันตรายเกินไปผมเป็นห่วงคุณ ผมไม่แน่ใจว่านอกจากนายเอกแล้วเนี่ยจะมีใครอยู่เบื้องหลังอีกหรือเปล่า
ทำไมล่ะคะ
ก็คุณลองคิดดูนะครับ มือปืนอย่างนายเอก ถึงนายจ้างอย่างคุณนายอยากจะตายไปแล้วเนี่ย แต่ก็หางานใหม่ได้ไม่ยาก ที่สำคัญ เขาพยายามพุ่งเป้ามาที่คุณคนเดียวมันดูแปลกอะคุณว่าไหม
คุณพูดเหมือนกับว่ามีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ คุณซกเหรอคะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ผมถึงกังวล ไม่อยากให้คุณกลับไปตอนนี้
ฉันอยากช่วยคุณกับคุณอา ตราบใดที่ฉันมีคุณอยู่ข้างๆฉันพร้อมจะเสี่ยงค่ะ
BUGABOO อินเตอร์